นี่นะครับ เราก็ได้มาล้างปั๊ม เวฟ125บังลม125บังลมกันนะครับไปล้างปั๊มกัน มารู้จักอุปกรณ์ล้างปั๊มนะครับ เราก็ได้แต่งเจียร์ ไอ้ที่มาซ้อร่องนะครับ สองฝั่งนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับร่องข้างในฮะนี่ร่องข้างในอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราจะแบกร่องไว้อย่างเงี้ยเพื่อจะ ให้เซาะร่องได้ ขี้โคลนมันเยอะมากเลย มันเป็นตะกอนขี้เกลือจับ เราก็ต้องมาซ้อร่องเนี่ยเหล็กตัวนี้ครับ ตัวเล็กตัวหน้าตัวกันฝุ่นนะครับ เนี่ย พอดีเลยร่องมัน เข้าไปนี่สบายเลย เห็นไหมครับ สะอาด เป็นร่องเลย ไอ้นี่เครื่องมือพิเศษนะครับ แต่งมาเอง เนี่ย ซ้ายกับขวานี่หัวท้ายเนี่ย หัวท้ายใช้ กันฝุ่นกับซีลกันน้ำมันนะฮะ ใช้ 2 in 1 นะ 2 in 1 เรามาซ้อร่องตัวนี้กันนะครับ ทำไมผมถึงล้างปั๊ม เขาให้เปลี่ยนแค่จานนะลูกค้าให้เปลี่ยนแค่จานแต่ผมมาล้างปั๊มให้เขา โดยที่ไม่ได้แจ้งเขาเลย มันล้อมันหมุนไม่ได้ฮะ มันฝืดมาก เราก็เลยต้องมาล้างปั๊มกัน เดี๋ยวผมล้างปั๊มไปพลางๆก่อนนะครับ เราก็จะมาขัดลูกสูบกันนะครับ ใช้แปรงไม่ออกนะ เราต้องใช้กระดาษทรายครับ เนี่ย เราก็จับให้มันเป็นร่องเงี้ย แล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยครับ หมุน หมุนไปเรื่อยฮะ เพื่อจะขัดลูกสูบเพื่อจะให้ พวกดินพวกอะไรที่มันจับกับลูกสูบให้มันออกนะครับ หน้าตาช่างเป็นยังไงครับ ดู นี่ผมก็ขัดไปเรื่อยๆครับขัดไปเรื่อยจนกว่าที่มันจะออก รุ่นนี้มันมี2ลูกสูบนะครับไอเวฟ125ตัวเก่าบังลมอย่างเงี้ย มันมี2ลูกสูบนะ อีกลูกสูบหนึ่งผมขัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะหน้าที่เราขัดแล้วก็จะประมาณเนี้ย เห็นไหมครับ ก็จะเงาเงาหน่อยทีเนี้ย ถ้างั้นครั้งแรกอ่ะมีแต่ดินเต็มเลย พวกขี้โคลนพวกตะกอนมันมาจับลูกสูบ จับ หนึบเลย เราก็ต้องมาทำความสะอาดมาขัดก่อน พอขัดเสร็จแล้วเราค่อยมาล้างอีกที เนี่ยเราก็มาดูลูกยางครับทีนี้ ลูกยางจะทำยังไง เปลี่ยนใหม่ไหมอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนฮะผมก็จะมา ขัด ขูดพวกขี้ตะกอนมันออกครับ ทำไมช่างไม่เปลี่ยนใหม่เลยบางคนถาม ที่เปลี่ยนใหม่มันก็แพงนะ ถ้าเปลี่ยนซื้อของเทียมมาใส่มันอ่ะจะหนากว่า แล้วทำให้ลูกสูบเราฝืดเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็ขัดเอาก็ได้เพราะว่าลูกยางมันไม่ได้เป็นไร ก็เป็นการประหยัดให้ลูกค้าเลย แต่เสียเวลาเราไม่เป็นไรนิดหน่อย ขณะนี้เรายังไม่ได้แจ้งลูกค้าเลยว่า เราต้องล้างปั๊มแต่ผมก็แอบล้างของเขาไปแล้วไม่เป็นไรหรอกค่อยแจ้งเขา เพื่อนเพื่อนมีอะไรแนะนำที่ดีกว่านี้ก็แนะนำมากันมาได้นะครับ หรือติชมกันได้ผิดพลาดตรงไหน อาจจะช้าหน่อยนะฮะ เพื่อความละเอียด ถ้างั้นนะเราล้างเสร็จถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็จะฝืดเหมือนเดิม ควรจะทำให้มันเสร็จทีเดียวเลย อันนี้เราก็โยนช่างโยนไปไหนวะโยนไปถังน้ำนี่ครับส่องดูฝั่งถังน้ำ นี่ครับผมก็จะเอาน้ำล้างกัน น้ำเปล่าครับ นี่ครับน้ำเปล่าเราก็จะใส่ถังน้ำรวมๆกันเลย รวมกับถังน้ำเลยเนี่ย แล้วเราก็ จะมาล้างปั๊มตัวนี้นะครับทีนี้ ผมก็จะมีตัวช่วยนิดนึงนะครับมีเป็นนี่ครับเป็ดโปร เพราะอะไรบางทีมันคราบตะกอนมันเยอะเราก็ฉีดเข้าไปหน่อย ระวังด้วยนะครับระวังมือ มันกัดมือครับดู กัดไม่กัดที่ผมเทลงไปเมื่อกี้ใช้เป็ดโปรตัวนี้เทลงไปน้ำยาล้างห้องน้ำครับ เราจะทิ้งไว้นานนะครับเราก็หาอะไรมาขัดมัน นี่ครับเราก็เอาแปรงมาถูอย่างเงี้ยทำความสะอาดมันอีกรอบหนึ่ง เพื่อทำความสะอาดภายนอกครับ ขัดขัดถูถูเพื่อทำความสะอาดมาหน่อยครับ เราล้างปั๊มทั้งทีก็เอาให้มัน เกลี้ยงๆไปเลย เราจะมาลงเป็ดโปรอีกรอบหนึ่งนะครับ ระวังมันโดนชิ้นงานแล้วลูกค้านะครับ รวดเร็วดีเราก็เอาน้ำจากถังใหญ่มาเทใส่เลย หน้าตาที่เราล้างเสร็จนะครับเนี่ยขี้ตะกอนมันก็จะไม่ค่อยมีฮะ หน้าตาก็จะประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ ตรงร่องมัน ร่องที่เรา มีเครื่องมือพิเศษนะฮะเนี่ยเซาะร่องมาอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเซาะร่องเอา เซาะร่องมันอย่างเงี้ยครับ